สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 12 ตุลาคมปี 2022 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีทีมไหนลงสนามกันบ้างนะครับ เราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 เวลา 23:45 นาโปลีจะพบอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต1แอตเลติโกมาดริดจะพบคลับบรูซคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต3เวลาตี 2บาร์เซโลนาจะพบกับอินเตอร์มิลาน คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต1เรนเจอร์จะพบลิเวอร์พูลคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต3วิตอเรียพาลเซนจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกสปอร์ติ้งลิสบอนจะพบกับโอลิมปิกมาร์เซยไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบเอฟซีปอร์โตและท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 9 เวลาตี 1:45บริสตอลซิตี้จะพบเพรสตัน โปรแกรมฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีกในเย็นวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 3 เวลา 18 นาฬิกาบีจีปทุมยูไนเต็ดจะพบโปลิศเทโรเอฟซี และโปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็มีลงสนามกันอยู่ 5 คู่ ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนะครับ เวลา 17 นาฬิกาคาวาซากิฟรอนตาเล่จะพบเกียวโตแซงกาเอฟซีโตเกียวจะพบเซเรโซโอซาก้าวิสเซลโกเบจะพบโชนันเบลมาเล่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะพบจูบิโลอิวาตะและเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีอุราวะเรดไดมอนด์จะพบคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ